สวัสดีนะทุกท่าน เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ ไฟยังไม่มาเลยทุกท่าน ไฟดับยังไม่มาเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ไฟฉุกเฉินนะทุกท่าน ก็คือหลอดไฟยาวๆแบบนี้ ผมก็ต่อไฟมาจากรถเอา ใช้แบตเตอรี่ของรถ แล้วก็แปลงไฟให้เป็น 220 นะ พอดีอยู่บ้านผมมีที่แปลงไฟอยู่เนาะ ก็สามารถใช้ได้ประมาณ 4-5 หลอดนะ แต่ว่าผมหลอดไฟอยู่บ้านผมมีแค่หลอดเดียวนะ เบื้องต้นนะฮะ กินแบบไม่มีไฟฟ้านะทุกท่าน มันก็เลยเหลืออยู่หลอดเดียว แต่ว่าก็ยังมองเห็นอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละวงนะฮะ วันนี้เรามีสามวงนะทุกท่าน อันนี้ลูกหลานหมดเลยนะ ไม่มีคนนอกเลยทุกท่าน มีแต่ในครอบครัว นี่ก็เป็นหลานนะ นี่พี่สาวคนโตนะทุกท่าน ตรงนี้ก็จะมีผม ผมก็จะกินวงนี้แหละ เออ ส่วนมาตรงนี้ก็มีพ่อนะ แล้วก็ โอ้ แสนซนเพียบเลยนะ นี่นะครับ วงโน้นก็อาจจะเป็นวัยรุ่นหน่อยนึงนะ วัยรุ่นนิดนึงนะทุกท่าน นี่ ตะเกียบ อ้าว ตะเกียบไม่มีกินไม่ได้ หวาน
เล็กคีบน้อยๆนั่นน่ะ ออดมีด้วยคีบนะ
ตอนนี้ขาดตะเกียบนะทุกท่าน เออ ขาดตะเกียบ
โอ้ย ใช้เนื้อซีดๆให้น้องโบในอันนึงลูก น้องโบอยากกินคือกัน
อันนี้ก็บรรยากาศนะพี่น้องเอ้ย กินหมูกระทะ ครบนะ คนในครอบครัวก็ครบเลย อยู่กันพร้อมหน้าเลย วันนี้พร้อมหน้า พรุ่งนี้ก็แยกย้ายนะพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ เริ่มกินกันแล้ว เอาละ ไฟไม่มีก็ไม่ใช่อุปสรรค โอ้ พ่อโดดมาวงนี้แล้ว โอ้ เอา มันมีที่ดูดอยู่นะ ไปให้มันโดนที่ดูดหน่อย
ไหนล่ะ อันที่ดูด ที่ดูด ที่ดูด
แจ้งไม่บุญช่วยนะกินตาดูอีกครับ
มา นี่
เรื่องผมมันฮะอีวะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวนะพี่น้องเอ้ย กินหมูกระทะนะทุกท่าน ครบนะ น้องเอิร์ธก็มานะทุกท่าน ก็อยู่นี่ยาวเลย อ่ะ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา มาทุกท่าน ไฟจะมาให้หรือเปล่าเนาะวันนี้ ไป เดี๋ยวผมไปกินก่อน แบบไม่ต้องปูสาดนะทุกท่าน เพราะว่าได้ทำการถูพื้นแล้วเรียบร้อย
มันนี่ดงมายาย ร่างหัวดอก กัวเตี้ยมอจะไหนไปเปิดหูตุ๊กเด็กเลยเนาะ ว่าจะจาน
<laughs>
ในเพียงของพ่อยากเจ้า
อ้าว พ่อกับแม่นั่งวงนี้เลยบ่ โอ้ เดี๋ยววงโน้นเขาจะน้อยใจหรือเปล่านี่
ก็เลือกเอานั่งลง
ต้องแบ่งกันมีสามวง แต่ว่าพ่อกับแม่มีคนละคน
อันนั้นไงก็
แสดงว่าพ่อต้องมีแม่อีกคนนึง
มีเลยสักสามคน มีอะไรคนหนึ่งไม่พอ เออ เวลาตั้งวงก็สามวงไม่เห็นเลยนะ
เอาไหมเนี่ย
เอาอีกสาม
เออ
เอาไม่จะพูดจะเกลือตรงนี้เอ้ย
ตอนนี้นะฮะ มีคนอยากถ่ายรูปแต่ว่าแม่ไม่ยอมนั่ง
แม่ละบุ้งละ
นี่ละบ่วงนะ
เอา
ว่าแต่ท่านเลยจะเกลือเนี่ยเป็นผู้จะเกลือ
เขาไม่ถ่ายรูป
มันทำเจีย
เออ เอาหนึ่งสอง
เอาหนึ่ง
สงสารเนาะ
เราทำเองนะคะ
เอ้า เอามาเจ้าปิ้งย่างเองนะ
แล้วมึงปิ้งกูคัด เออ ตาออดอีก
โอ้ย เขาเปิดความรักแล้วตัวนะ
พรนะ ใช้พรปะว่าต้องเอาไปเกี่ยวเจียว
มาล็อกอีกบตะกับ
เครื่อง ตาเอาเพะไปเลย
เอามันสุดกูที่มันก็จัดการ
แม่ สุดท้ายอะเมียมึงอีตา อ๋อ ยากก็เท่านั้นไม่ทีดี
มันก็ปิดบตะกับ
เรียบร้อยเลย แต่ยังนี่แหม่มันครบเรื่อง
คือเรื่องบุญบัตรติดกว่าเรื่องว่าของก็บัตรมันก็หอบบัตร เอาหมักบัตรหาดอกไว้
มา มา หวยออกมาย่างตัวอ่างกันฮะนะ
เอาโจรรถนะ อ๋อ โจรในรถ
แหม ตะพลูปเงียน
เอ้า เนื้อต้องบุญกูยังงานกูเจียนะ
คนอีกงานปอจะงานให้กูเป๊ะหนูเฮ้ยหนู
ไหนตัวใส่บัตรไหนก็เซ็ตไหนก็ตกบัตร
เออ ถ่ายรูปหนึ่งว่าเพิ่นเกลียดจะเชื่อไหน
อ้าว ไปเกลียดนะเมื่อพวกเราแต่งไม่ใช่อะ
อ๋อ ปลาหมึกไหม
เจียว เงียบจะตู้แบะ
จานนี้แม่มะ
ว่าก็ยังโทรไปแต่วงที่เลื่อนประตูที่เดิมพวก
ยาเตอร์ อ๋อ เอาเคยไหมดีไหน
เดี๋ยวเอ้ย บอกมันห่วงขนาดนั้น
เอาอะไรเงี้ยตู้อะไรอัง เอาตู้ไปเลยอังอีก
อีหลังกว่าอ้ออ่อนเจอล่ะ
วันหน้าซื้อแบบนี้ไว้เยอะๆ แบบนี้ดีกว่าตะเกียบ
ค่ะ
เออ คีบอยู่กว่าตะเกียบอีก
ตัวเล็กไปเนอะวะ
อ๋อ ลืมโทษเยอะเถอะ
นั่นได้สิมาหนึ่งงงก็ยาแล้ว
โอ้ สุกไม่ทัน สอนตักเอาไว้หรือเปล่านี่ ได้กินแค่คำเดียวเองนี่ โอ้ ลูกหลานมาครบเลย
เอาตัดเจียเงือกเนาะ แซ่บติดมัน
วันนี้ไฟดับนะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรค นี่ เรามีหนึ่งหลอดกินได้ทั้งสามวงเลย โชคดีวันนี้ ไฟดับแต่ก็ยังกินได้อยู่ ไม่งั้นก็ไฟสองกบคนละตัว
ไอ้ซอสรองเท้าขวดเล็กๆ มันอยู่ไหนวะ
มันยังไม่สุกนะลูก ให้มันสุก
กินกันวุ้นเส้นนะเส้นอ่ะ ดึงในแจ๊คครับแจ๊ค
เฮ้ย ตัวไหนกว่าเซ็งแป๊บเดียวเบียร์ยักษ์เบะ
เซ็งกัน
แนวไหน
เอ๊ะนะ กูเอาไปเจียปลาหมึกเนี่ยเนาะ
อันมันตันจีนบิน
ไว้ให้โป๊ะ
มันไม่จีนบ่
มันหมดแล้วลูก
ช่วยกันเหรอ
มีอันเดียวนั่นแหละ
ช่วยกันเหรอล่ะ
ตอนนี้ชุลมุนวุ่นวาย
ช่วยถอยแจ๊ ซอสคือก็อีกฮิ เอาที่ไหนกันฮิ เอาติ่งเค็มไมโครเวฟ
คนคืออีกเนี่ย
อ่ะ มินิ มินิฮิ ฮิ กันฮิ บอกไง อุมิ อามะ อุมะ อันโรกิ กันฮิ โอ้ กว่าภาษาวิลอีมาเกลืองแน่
เอ็ดเร็วๆ กูช่วยมาเพิ่ม คนมาเมื่อเจี๊ยบโตมีบ่
เอาไหมในลูกชิ้น
เอ็ดซอสมินิมินิมิ
อีกทีอีกค่ะ
จุ่มคำวะ
เอาเข้าไปไม่เก๊
อังของ
ปอเรื่อยจะต้องไปลง
ตอนนี้นะ สุกไม่ทันนะท่านผู้ชม นะ
เนื้อที่ไหนอีก มันยังไม่สุก
อะไร อะไร ฮะ
ไอ้นี่นะสุกแล้วนี่นะ
ไข่หิตลอดเด้
นี่ นี่เนื้อมันนี่เด้อ ตัวมาติดมันหน่อยอันไว้
อ๋อ หนูไม่กินติดมันเหรอ
เออ
ไม่น่าแต่ผอมมากเลย ดูสิ
ติดมันก็ไม่กิน
มันผอมจะตายเนี่ย มันไม่กินมัน
นู่นอาเจียว่ากว่าผังจัก
เอาว่าอัตตา อัตตา หมูติดมันเราไม่กิน
จักนะเจียเท่าอันไปเท่า
เจียว เอาน้ำซุปมันหมดแล้วเนี่ย อ่ะ โอ้ ในอีเจอไหนทะเลออดตรงนี้คือคุมะเนี่ย มันจะยักอีคุมิเหรอ
เออ ไม่ก็แค่ อยู่ออกไปนึง ไม่ก็ได้แฮ
เอาก็เมื่อย อ้าว ในบ่ตะกับ
อันนี้มาตาอ่อน
ครับ ทุกคนจะว่าสิ เดี๋ยวกลับไปดู
กลับเลยนะ
ใจเย็นตรงตะกะเปอร์เซ็นต์
เหมาะ 30 ปี
นี่
อีดมาทุ่งสองเด้อ
เอาลองไม่ให้จอ
เองก็ต้องจูง
ว่านี่นะ
คือ บึ้งๆ หาลอย
บ้านเมืองตาลองจักอันกินจัก ก็แซงกี่ได้ อันเออ อันไป มันโจร
อะไร เดี๋ยวใครวะ
ไง
นี่เนื้อมันเลย
แม่อยู่อัดโค้งขึ้นมาเอาไปดักที่ร้านค้าเลยเนาะ เป็นคนที่เหมาะเลย
แม่กิน
มาก่อน มาก่อน
โค้งอยู่ร้านค้าอ้อมพระสุดสะอาด
โอ้ย ไปประเทศโดนยาปาซา มาปาซา
มุดสักอ้อมตาทุกโค้ง
เขา
เขาปลาแล้ว เอาแล้ว เขาปลาแล้ว เขาปลาแล้ว มีแต่ต้นยูคา
โอ้ย ละ โอ้ย คือละพอดี
เนาะ เจ้ามือเนาะ จะต้องมาลวงอันนี้ นี่เรื่องเว้ย ลุกขึ้นมาดูจากนั่น เอา เพียงหัวปลาซ่ามันบอกเลยเนี่ย เลาะมือเออ เลาะ
เลาะมาหรอ มันก็มาเลาะตัวตึกวัดไว้เลย
เลาะนะ ก็ไงพวกเรือ
แต่ว่าที่ครับ มือว่าคนที่อยากเต้นอยากเล่นโดน
นี่อะไรกัน
พูดบิ๊กคุณมาไปแล้ว คือให้ไม่ให้ คือให้พูดไปแล้ว คือ ช่วยให้แล้วศรัทธาหลวงลุง หลวงลุงเขาตะบนไปแล้ว เขาแจกทุนแจกเรา อะไรก็ช่วยเขา มาทุนนักเรียนเขาช่วยนี่ก่อนเจ้าจะละกันมาที่ละเท่า เนี่ยเหมาะ เนี่ยเหมาะคือนี่ที่เรือคือวัดหลวงลุงนะ
เดี๋ยวบัวได้ คิดอีกนะ อะไรออนให้
และบึงเมียตามมารยาท
มีมารยาท หันไป เอาไป อีละไปกับหน้าด้านละไป หน้าด้านอีทนี่ไป
เตกด้านไปเถอะเอ้ย นับลูกเว้ยไป อาเมนนะ มีแต่บุญจะบินะ
โอ้ น้องโบกินไร มาให้ไปศรีสะเกษต้องเลี้ยงซอยจุ
พักมันยังไง
ทุเรียนภูเขาไฟน้ำ เอาน้ำมันมันเลย
ไกลกินอันตอบมันไม่กินเลี้ยงอ่ะ
เนาะ อีโบยังไม่ชมพู
ทางของร้านขายทุเรียนเขาไปซื้อที่ทุเรียนนะ นั่นไง นั่นไง นั่นน่ะวางไว้
ข้างใน 30 กลีบไหมนะ เดียนจีนดิ
มา
เอามายื่นปิ้น ว่าอยู่คนนั้นเยอะ
โอ้โห เท่าไหร่เฮ้ย ภูเขาไฟ ภูเขาไฟยัง
180
เมื่อทางอะจอย
ว่านะ
เกรดนี่เกรดเอ เกรดเอนั่น 100
อังขยา อังขยาหาห้าน อาจารย์คือลวด
เอาตะเกียบมาทำไม
ตาคังมาไว้ในห้องน้ำ
มันสวกลวกเนาะ เออ ค้างแล้วไว้เฮ็ดหยัง
แม่มันก็มา
นี่ ดูเป็นตัวอย่าง โน่น
เขาไม่ได้สลอเซเลน่ะ
<laughs> มันต้องแบบนั้น
อ่ะ เนื้อหมู
เบตาอันแดนบิดทีเหรอ ฮะ
อีรอดกันมาบุตรเปาะเนาะ
เอาบ่เรื่องดีผ่าน
อันนั้นคือหมดแล้ว
โอ้ ก้อนกูมั่งขนาดเลย
น้องแรกก่อนดื้อ พวกลวกอะไรค้างน่ะ มาก่อนกูเดียวไม่ค้าง รู้ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอ
จะรู้ว่าอันเดียนเปิดจะให้ดิ
เติมน้ำนะ เติมน้ำหมดแล้ว
พูดมาใกล้ชิดเรียนมานั่งปีก่อน
ว่าเมื่อกี้ก็เลยไม่มี
จริง
สอนจะอิ่มแล้ว
ซื้ออะไร ซื้อบอกซ่อนกัน
โอ้เหรอ เอาอย่างหมดแล้วบอก
เดอะเบี้ยงขวา ตู้เอามืออีกไว้เดอะไม่รู้
เอาน้ำโค้กมาปลุกไป
โค้กก็มีอะไรเจิงเด้อ
ลุกที่แม่ปวดขา ของโค้กมาแล้วนี่น้ำแข็งอยู่นี่
พร กูกินละครึ่งนึงมึง มึงกับกูกินด้วยกัน
วันหน้ากูจะไม่ซื้อมา
เรื่องอะไร
ฉันกินน้ำเบียร์นี่ กูจะซื้อน้ำเปล่ามาอย่างเดียวเลย
เอาให้จะได้ใจจะเคลียร์กันคนละครึ่ง เดี๋ยวมันหมดไว
ว่าบ่เกี่ยวก็ได้ละ
โอ้โห ฝากไว้เท่านี้ท่าน สวัสดีครับ
เนี่ย